ไม่ไม่ต้องรอไม่ต้องเกรงใจ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปดิถ่ายรูป
ถ่ายรูปยังไงถ่ายวิดีโอแล้ว ต้องสัมภาษณ์เจ้าภาพเจ้าภาพถูกหวยอะไรเดี๋ยวนะ เจ้าภาพถูกหวยอะไร
ตองหนึ่ง
ตองหนึ่งเท่าไหร่
ค่าซื้อด้วย
หุ้นยังสู้ไม่ได้เลย ขอบคุณป้าจุ๋มครับ ขอบคุณป้าจุ๋มการยูฮู
เท่าที่ผ่านมาน้ำตาเสียไปให้สิ่งที่คล้ายกับความรัก จากคนหนึ่งถึงอีกคนพ้นลงง่ายจบก็เหมือนกัน คือฉัน
ใครวะ ใคร โปรแกรมเมอร์ที่แต่งงานแล้ว
คนที่พอดีทุกอย่างเข้ากับฉัน คนที่มีหัวใจเหมือนกัน
อย่าอย่าพี่เดี๋ยวมันจะไปออก
คนนั้นเป็นเธอได้ไหม หัวใจมันบอก ยอมทุกสิ่งยอมทุกอย่างให้เธอ
ต้องเลี้ยงจริงค่ะจะได้ลงแล้ว
มาเลยมาเลยเดี๋ยวพี่นัทเลี้ยงไป
ความผิดหวัง
หุ้นยังสู้ไม่ได้เลย ขอบคุณป้าจุ๋มครับ ขอบคุณป้าจุ๋มการ